ครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้ก็ เอาง่ามแคบมากมาให้ดูนะครับง่ามแคบมากนะ เป็นง่ามกว้างแค่35 มิลนะครับ เดี๋ยววัดให้ดู นี่นะครับ35 มิล3 เซนครึ่งนะครับ ง่ามประเภทนี้นะครับ มันจะมีความยาก อยู่พอสมควรก็คือ ง่ามมันแคบมากนะครับ มันก็รังกระสุนมันจะใกล้ตามาก แล้วก็มันมีโอกาสที่จะชนง่ามมากนะครับ ง่ามแคบแบบนี้จะเล่นยากกว่าง่ามหัวตัดนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเอามา เหนี่ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่ระยะ 5 เมตรลูกบีบีกันสัก 20 ลูกนะแล้วเรามาดูกลุ่มกระสุนนะครับว่า ง่ามแบบนี้มันจะเล่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆแนะนำวิธีเล่นสำหรับง่ามที่ แคบมากๆนะครับง่ามแคบมากตัวนี้ ความกว้างของง่ามอยู่ที่35 เซนนะครับ ความยากของมันอยู่ที่ทำยังไงจะไม่ให้ชนแล้วก็ ทำยังไงจะ ข้ามหัวง่ามไปได้นะครับ เทคนิคง่ายๆครับเหมือน มันลักษณะเหมือนง่ามหัวตัด ถ้าใช้ยางยาวจะมีโอกาสข้ามง่าย แต่ถ้าเราใช้ยางสั้นให้ใช้วิธีบิดรังกระสุนแล้วก็ใช้นิ้วจิกดันจิกดันเหมือนง่ามหัวตัด แต่ทีนี้ง่ามแคบเนี่ยรังกระสุนมันอยู่สูง นะครับ ดังนั้นมันจะค่อนข้างใกล้ตาแล้วก็อันตรายพอสมควรนะครับ ลองดูนะ ให้ดูนะครับ ก็คือ ปกติเราจะใช้วิธีอย่างนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ว่าด้วยง่ามมันแคบครับมันก็เลยต้องวางไว้สูง ทีนี้วางไว้สูงยังไม่พอเราต้องใช้วิธีบิดรังกระสุนแล้วก็ใช้นิ้วดันด้วยใช้นิ้วโป้งดันออกอย่างนี้ ปกติเราอย่างนี้ใช่ไหมครับเราบิดแล้วก็ดันนะครับ เพราะว่าง่ามมันแคบมากนะ นี่นะครับ ลองดูใหม่ นี่นะครับ บิดดัน นะครับ ดึงบิดดันครับ ดึง บิด ดันปล่อยนะครับ แต่ง่ามพวกนี้จะคุมกลุ่มกระสุนได้ยากมากนะครับ เพราะว่ามันแคบมาก มันแคบมากกลุ่มกระสุนจะค่อนข้างโดดครับง่ามประเภทนี้ เดี๋ยวผมจะลอง ยิงเป้ากระดาษให้ดูกลุ่มกระสุนสัก10 ลูกนะครับ ว่ามันจะเพี้ยนขนาดไหนนะครับ ลองดูสัก10 ลูกนะครับ ลองดูครับ10 ลูก กลุ่มกระสุนจะเพี้ยนขนาดไหนเรามาดูกันนะครับ เรียบร้อย10นัดนะครับเห็นไหม มี error ไปเม็ดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ10นัดเข้ากลุ่ม ถือว่าโอเคนะครับง่ามลูกนี้ก็ถือว่าเป็น error ไป นะครับใช้ได้ครับผม10นัดง่ามแคบ